สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกับช่อง RadaRawynn TV อีกครั้งนะครับ อันนี้เราจะมาทำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องระดาค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อน้องรวิณณ์
วันนี้เราจะมาทำสไลม์อีกครั้งนะคะ เพราะว่า
ครั้งก่อนก็มันทำไม่ได้
แล้วก็เลยจะมาทำอีกครั้งด้วยสูตรพิเศษค่ะ
ใช่ครับ
หลังจากเรากลับมาจากทะเล เย้
เย้
ก่อนอื่นเทลงไปด้วยนะคะ เทสีลงไปค่ะ ค่อยๆเท
บีบสิลูกบีบ บีบด้วย บีบไป
พอแล้วนะสีหวยได้ใช่ไหม เฮ้ยสวยอะ
จะใส่อีก
ชอบสีม่วง เอื้อ ทีนี้ใส่กาวนะคะ ใส่กาวเล็กน้อย
ต้องใช้กาวน้ำนะครับน้องๆถึงจะทำได้เมื่อก่อนทำไม่ได้
โอ้ รู้ไหมคะ กาวนี้มาจากไหน มาจาก
คนให้มันเอียงให้มันเออให้มันคนเรื่อยๆเอียงเออเอียงให้มันมาอยู่ที่เดียวกันเออเนี่ยน้ำอยู่ทางซ้ายเนี่ยวินต้องเอาสีมาใส่ให้โดนน้ำเออ อืมแล้วก็คน
ของน้องของหนูนะคะ น้องรวิณค่ะ ของหนู
เฮ้ยระดาวินเอาทิชชู่มาทำไมอะ
ช่วยนิดหน่อย
ยกขึ้นมาสิคะ
ไม่มีแรงเลย
จับกระมังค่ะ
แค่ต้องนวด เห็นไหมมันทำเสียงสดได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย จะหนีไปไหนจะสลอมของแม่
ได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
ลองนวดนิดนึงเห็นไหม อ่าโอเค